ส่ำนี้บ่
สูง
เจ้าสูงหลายมันเลยเนาะ เอานี่เนาะ
เออ สิบ่ได้อยู่บ่
จับกันนะทางนั้น
จับไว้เถอะ
เออ ได้ ไอ้เก่าแล้วว่าแต่มันขาด เอาหมุนกัน เดี๋ยว เออ นั่นดิ ฮะ ต่อองค์รูปแบบนั่นแหละ ทางนี้เด้ เขาจำได้
ทางนี้ก็เอาตัวนั้นแล้วมาแทก เอาใส่กระป๋อง
ขอมันเอาไว้เสร็จนะ ถือไปใส่ เอาออกจากถุง
นี่นะ เอาใจห่อนนะ แล้ว พอดีอยู่แล้วเนาะ สูงเนาะ
เอา จอดกันพอดีบ่
บ่จอดแน่ก็ได้ดอก ตัวนั้นแล้วหันบ่ได้มันสิยาก
นะ หมุน หมุน ลูกคือใบนี้
นี่ก็ได้อยู่
อีกมัน เอา ยกเข้าไปดูบ่ อันนี้บ่
เดี๋ยว บ่ผิวดอกเนาะ เก่า
โอ้ย บ่ผิวดอก ผิวเขาก็ยาเข้าไปเนาะ
โอ้ ก็ยาไปเลย เอากาวท่า ทุบเข้าไปนี่
โอ้ คือแน่นแท้ตัว เอาซ้ำนี่บ่ เอาซ้ำนี่ก็ได้บ่ เอา บ่ได้เอาค้อนมาตีเนาะ
หัวมันสิหมุนออกบ่ล่ะบาดนี้จ้อย
ฮะ ว่า ออก
เออ เอากาวใส่ เอาหมุนเข้าเลย ค่อยๆ ค้อนมันค่อยตีเข้า เว้ย เลือกเป็น
เดี๋ยวก่อน
เอากล้วยลูบตัวนี้จักหน่อย ลูบทางข้างนี่เด้อ ลูบทางใน
ในบ่
ในตัวจุกเขานี่
ฮะ เดี๋ยวมันสิแห้ง
เอ้า มันก็เกาะ สิบ่ มันสิแตกได้ แน่เด้อ ละ นี่
ตัวนี้
บอกกับแนว อัน เดี๋ยวไปเอาแนวพันเขียวก่อน
เออ เนาะ
จังอันนั้นมันดอกมันเฮ็ดตัวนี้ซะก่อนนะ มันใส่ดอกตัวนี้